วันนี้ใน Toilet Tower Defense นะครับเรายังคงอยู่ในด่านเดิมนะฮะด่านอีเวนต์ฮาโลวีนซึ่งยังไม่ผ่านนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะจัดทีมใหม่ไปนะฮะไม่ได้ใช้แต่ตัวฮาโลวีนและผมสงสัยอย่างหนึ่งตัวสร้างเงินเนี่ยใช้2ตัวได้ไหม เรามีเจ้าตัวนี้อยู่นะฮะ farmer นะครับซึ่งถ้าเกิดใช้2ตัวเนี่ยมันก็จะฟาร์มเงินได้เยอะแต่มันก็จะเสีย unit อื่นไปและมันก็ต้องมานั่งอัปเกรดมันก็เปลืองเงินนะ แต่มันจะ work ไหมก็อยากลองดูส่วนอีกตัวหนึ่งที่นึกได้นะฮะคือด่านมันเป็นทางยาวมากมันเหมาะกับตัวนี้มากๆเลยนะฮะ เจ้า Engineer นะครับ Mythic ก็มี เอาตัวไหนไปดี ตัวที่ DPS เยอะที่สุดตัวนี้ DPS 12,000 อันนี้ 20,000 TV เท่าไหร่ TV 15,000 ตัวนี้ดีสุดฮะ โอเค5ตัวนะฮะตัวสร้างเงิน2ตัวโดรนตัวหนึ่ง Engineer แล้วก็ Mythic นะครับเจ้าอัปเกรด Titan Camera นะฮะมาถึงก็เริ่มนะครับ wave แรก wave 2ผมว่าข้ามๆไปก่อนก็ได้นะฮะเพราะว่า เราต้องการเงินนักวิทยาศาสตร์ วางที่เดิมฮะตรงนี้ Engineer มา Engineer วางแถวนี้แล้วกัน wave ที่4นะครับอัปเกรดไปขั้นเดียว วางนักวิทยาศาสตร์ไป4ตัวฟาร์ม1อัน ฮะ HP 1,100พอไหมผมว่าไม่พอนะ น่าจะต้องอัปเกรดอีกขั้นหนึ่ง400 skip ก่อน แล้วก็อัปเกรด ไม่อย่างนั้น <laughs> เห็นไหมครับ ไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรเลย วิ่งมาเพียบ 1,100อะสู้ไม่ไหวแน่ วางฟาร์มไป วางฟาร์ม5อันแล้วครบแล้ว ได้อยู่ฮะ Engineer ตัวเดียว5 wave อัปเกรดไป2ขั้นขั้นต่อไป600ทีนี้ก็มาโฟกัสเรื่องการเก็บเงิน นักวิทยาศาสตร์อัปเกรดขั้นแรก300ส่วนฟาร์มขั้นแรก250นะฮะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยอัปเกรดแล้วได้เงิน101ส่วนฟาร์มอัปเกรดแล้วได้เงิน150โอ้โห <laughs> ได้มา1,100 1,100อัปเกรดตัวนี้600อัปเกรดก่อนดีไหม บอสเริ่มมาแล้วอ่ะตอนนี้ HP 10,000น่าจะโอเคนะ10,000 5,000มันน้อยไป ไม่ชัวร์ ที่เหลือก็เอามาอัปเกรดอันนี้ เพิ่มเงิน500นักวิทยาศาสตร์300อัปเกรด Engineer อีก1,100เป็น 20,000 โอ้บอสมาแล้ว แย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วอันนี้แย่แล้วครับเพราะว่าตัวนี้ต้องสู้กับรถถังเท่านั้นถ้า skip wave ผมจะอัปเกรดได้ไหม 4,000 ไม่น่าจะพอมั้ง ถ้า skip wave แล้ว อันนี้มาไททันมา ไม่ไหวอ่ะ แล้วเขาข้ามด้วยใช่ไหมอ๋อไม่ข้ามเอ้าไม่รู้ ปกติตัวลอยจะข้าม ยกเว้นตัวที่เป็นอันนี้ไงรถถังโอ้ ประมาณ wave ที่8ถึง9นะฮะ Engineer ยังแบกได้อยู่นะครับโอเค 4,000 แล้วอัปเกรดเลยฮะ Engineer Wave ที่ 11 นะครับ Engineer อัปเกรดเต็มตัวหนึ่ง ส่วนตัวสร้างเงินรอก่อน นายด้วยไททันรอแป๊บหนึ่ง ได้มาอีก 3,000 อัปเกรดก่อนอัปเกรดก่อนอัปเกรดต่อเลยต่อเนื่องต่อเนื่อง ให้เยอะๆอันนี้ใช้1,100แล้วนะฮะนักวิทยาศาสตร์ หลักพันแล้วหลักพันแล้ว เนี่ยด่านที่เป็นทางยาวตัว Engineer ได้เปรียบ แต่ปัญหาก็คือตัวท้ายๆที่เลือดเป็นล้านเนี่ย Engineer อาจจะไม่มีประโยชน์นะฮะเพราะว่า เราแค่ 50,000 ไง 4,100 ครับอัปเกรดนักวิทยาศาสตร์ต่อเลย 1,100 ฟาร์มด้วย750ฟาร์มอันนี้ 1,500 แล้วมีอันไหนยังไม่ได้อัพไหม ไม่มี ตอนนี้ราคาแพงหมดเลยครับอัปเกรด 2,000 มีตัวนี้ถูกสุด 1,100 เอาละผมว่าต้องวาง Engineer เพิ่มแล้วตอนนี้ Engineer มาตัวที่2อัปเกรดอัปเกรด600 1,100ฟาร์มอัปเกรดเต็ม3อันแล้วนะครับ เหลืออีก2อันตรงนี้เอ้ยเต็มแล้วนี่เหลืออันเดียวโอเค ฟาร์มเหลือแค่อันเดียวส่วนนักวิทยาศาสตร์ 2,000 หมดเลย 2,000 หมดเลย บอสมา 130,000 Wave 19นะฮะเลือดเริ่มเยอะ ดีที่อัปเกรด2ตัวไว้ ก็น่าจะอุ่นใจได้อยู่ ถึงแม้ว่าจะหลุดมาก็มีไททันอยู่ตรงนี้ wave ที่20เรียกได้ว่าเศรษฐีเลยนะฮะรอบนี้ เงินถุงเงินถังอัปเกรด 2,000 2ตัวดีไหมไหวไหมผมว่าไหวนะยังไม่ต้องวางเพิ่ม สร้างเงินก่อน 2,000 2,000 โอเคทีนี้ก็เหลือแต่นักวิทยาศาสตร์ที่ ตัวละ 5,000 นะฮะทั้ง4ตัว 20,000 ครับ อัปเกรดจนเต็มอีก 20,000 บาทเอาให้เต็มไปเลยแล้วกันดูว่าจะเป็นยังไง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว Engineer มา อัปเกรดอัปเกรดเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน ก็ไม่เท่าไหร่นะโอ้นี่ครั้งที่แล้วเราแพ้ตัวนี้ Phantom 400,000 wave ที่21จำได้ฮะ คือเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะเขาก็มาเฉยๆแต่ว่าทำ damage ไม่ทัน โอเคครับ ผ่านไปเรียบร้อย อัปเกรดนักวิทยาศาสตร์ 5,000 แพงมาก แพงสุดๆอันนี้ 1,500 อัปเกรดไปครับ ไททัน wave ที่22ยังไม่ครึ่งทางแต่บอสเริ่มมากันแบบหนักแล้วฮะ อ้าวเหลือครึ่งหนึ่งแล้วเหรอโอเค โอ้ยนี่3คันเสียดายมาก โอ้โหเผาข้างทางเผาทุกอย่างที่อยู่ข้างทาง โอเค เอาละฮะได้มา 6,000 ครับอัปเกรดอีกตัวฮะ 5,000 ไป เต็มที่เลเวลเต็ม2ตัวเหลืออีก2ตัวครับอีก2ตัว เลเวลก็จะเต็มทั้งหมด ใน unit สร้างเงินอันนี้เขาเรียกว่าแผนเศรษฐี ฟาร์มเงิน เน้นฟาร์มเงิน โอเคได้มา 7,000 อัปเกรด อันนี้ก่อนดีกว่า Engineer ก่อนดีกว่าดีไหม ไม่ตัวนี้ก่อน นะฮะ <laughs> เรื่องเงินมาก่อน เหลืออีกตัวเดียวครับตัวสุดท้าย wave ที่24ต่อไป25เรียกว่าครึ่งทาง เราสามารถอัปเกรดตัวสร้างเงินได้เลเวลเต็มทุกตัวทั้ง2ตัวนะฮะ wave หน้า wave หน้าโอ้ไม่รถถัง4คันจะเสียเปล่า มาเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเสียเปล่า4คัน5คัน6คันโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะอัปเกรด 5,000 เรียบร้อยเต็มทุกตัวฮะตัวสร้างเงิน แผนการเศรษฐี ส่วนตัวนี้ 4,000 ไป Engineer ก็เต็มครับ4ตัว โอเคนักวิทยาศาสตร์ให้ 1,100 นะฮะส่วนฟาร์มให้500แต่ฟาร์มวางได้5ตัว นักวิทยาศาสตร์เป็น exclusive ก็ต้องเก่งกว่าอยู่แล้ว 8,000 อัปเกรดตัวนี้ไป 4,000 อ่ะวางเพิ่ม 1,500 หาที่วางก่อน เดี๋ยวตอนที่ต้องวางเดี๋ยววางไม่ทัน โอ้ unit เต็ม unit เต็มแล้ว ไม่นะ <laughs> unit เต็มแล้ว วางเพิ่มไม่ได้แล้วฮะ ทำไงดี จะขายทิ้งก็ไม่ได้นะอุตส่าห์อัพเพื่อฟาร์มเงิน เราจะเอา engineer ออกเหรออย่างนั้นตอนนี้คือช่วงของการเก็บเงินฮะ wave ที่27นะครับเดี๋ยวดูว่าถ้าเกิดรถถังเริ่มสู้ไม่ค่อยไหวนะฮะเริ่มเข้ามาใกล้เรามากขึ้นเนี่ย เราควรจะเอา engineer ออกได้แล้วนะฮะ ส่วนตัวสร้างเงินเก็บไว้ก่อนเพราะว่ายังเหลือหลาย wave ยังทำเงินให้เราได้อยู่ ซึ่งจะเป็นมากกว่าจะได้เป็นหลักหมื่นมันไม่ใช่ง่ายๆเลย อ่ะตัวนี้ 8,000 อัปเกรดไป มีวงข้างในแล้ว เรียกว่าไม่มีใครหลุดมาตรงนี้เลยนะ หลุดมาน้อยมาก โอเคเรียบร้อย 43,000 <laughs> ฟาร์มเงิน เอาละผมว่าเอา ฟาร์มออกสักอันแล้วกันนะฮะตรงนี้ ดีไหม มันเหลืออีก15 wave มัน50 wave ถ้าผมเอา engineer ออกเนี่ยคือรถถังมันยังมีประโยชน์อยู่อ่ะมันยังช่วยได้เยอะอยู่โอเคเอาฟาร์มออกแล้วกันตัวหนึ่ง <laughs> วางไม่ได้ที่วางแคบมาก อ่ะอัปเกรดไป อัปเกรดให้เต็มเลย ตัวที่3เรียบร้อย ดูฮะเริ่มบุกมาถึงตรงนี้แล้วครับรถถังไม่เหลือแล้วตรงนู้น จริงๆฮะตอนนี้รู้สึกว่า รถถังเริ่มไม่มีประโยชน์แล้วอ่ะเพราะว่า spawn ไม่ทัน ส่วนใหญ่คือ นี่เจ้าไททันนะฮะเป็นตัวเก็บ ออกไปแล้วกันตัวหนึ่ง engineer ลาก่อนนะ แล้วก็มาไททัน เบียดเบียดอยู่ตรงนี้แหละโอเคอัปเกรดเลเวลเต็ม4ตัวเห็นไหมครับเริ่มบุกมาถึงตรงนี้แล้ว เริ่มมาถึงแล้วครับ engineer เอาไม่อยู่แล้วฮะ engineer ออกไปเลยครับ ไททันมาไททันมา ตรงนี้ไป อัปเกรดอัปเกรด โอเคไม่พอแล้วครับเงินตอนนี้ wave ที่37ฮะเริ่มเห็นผลครับ เริ่มออกอาการ 8,000 ไป ไททัน4ตัวเลเวลเต็มอีก1กำลังรออยู่ 10,000 ดีที่ยังมีตัวนี้รับแทนนะเรื่องการหลับเรื่องการแบบ โดนหยุดเนี่ย ยังได้อยู่โอเค 13,000 4,000 8,000 โอเคครับตัวที่6กำลังจะเลเวลเต็ม แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็คือ Engineer ออกหมดเลย ไป Engineer ออกไปเลย ทีนี้โดรนวางแถวนี้ได้ โดรนวางตรงนี้ อัปเกรดโดรนก่อน400 800 3,000โอเคครบโอ้ทุกตัวเลย โดรนอันเดียวครบทุกตัวเลย มาแล้วฮะเริ่มบุกเข้ามาถึงข้างในแล้วเพราะว่าไม่มีรถถังแล้ว อยู่ที่พวกนายแล้วนะตอนนี้เจ้าไททัน อย่าหลับ 13,000อ่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องวาง เพราะว่าเรายังต้องการเงินเหลืออีก8 wave เพื่อความชัวร์ เดี๋ยว wave หลังๆเดี๋ยวค่อยวางค่อยเอาออก นี่มาแล้ว Scientist นะฮะ 1.9 ล้านนะครับ แต่บอสใหม่ยังไม่มา บอสฮาโลวีนน่าจะมา wave สุดท้ายมั้ง ตัวที่คล้ายๆหุ่นกันดั้มนะฮะตัวสูง เดี๋ยวผ่าน wave นี้ไปผมเอา อันนี้ออกแล้วกันเอานี้ออกแล้วก็วางแถวนี้สักตัวหนึ่ง ผมว่าอันนี้น่าจะได้นะน่าจะผ่านนี่ก็สุดๆแล้วนะฮะ ครบทุกอย่างที่ควรจะเป็นไปได้อัปเกรดเต็มขั้นนะครับ สู้ในโหมด Nightmare ยังอัปเกรดไม่เต็มขั้นแบบนี้เลย เต็มขั้นทุกตัว6ตัว7ตัวแล้วนะฮะ นักวิทยาศาสตร์มา 1.9 ล้าน มาเลยมาเลย นี่โดรนดูด แต่ข้อดีก็คือมาไกลเรามีเวลาชาร์จนาน ใช่มีเวลาชาร์จนานฮะ โดรนทำงานหนักมากตอนนี้ โดรนเริ่มรวน ใจเย็นนะโดรน ถ้าผมเอาอันนี้ออกแล้ววางโดรนอีกตัวได้ไหมเหมือนโดรนจะวางได้แค่อันเดียวอ่ะ จะไม่ได้แฮะไม่เป็นไร ยังได้อยู่ได้อยู่ยังไม่หลับยังไม่หลับ ตัวทำให้หลับอยู่ตรงนี้ กำลังมา เลือดเท่าไหร่ 1.7 ล้าน โอ้โหโดรนชาร์จหนักมากฮะอ๋อใช่เขาชาร์จให้พวกนี้โอ้เพราะฉะนั้นพวกนี้คือเป็นตัวดูดอันนี้ไปด้วยอ่ะ ทำให้เสียโอกาสไปเลย เอาล่ะเอาอันไหนออกดี อันนี้แล้วกันอันนี้ออกไป หลับอยู่แป๊บหนึ่ง เฮ้ยรีบตื่นเฮ้ย วางโดรนเพิ่มได้ไหม วางโดรนเพิ่มไม่ได้ พี่ไททันไป <laughs> เงินเริ่มไม่พอแล้วฮะ ตัวที่9นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัวนะครับตัวยากๆเริ่มมากันแล้ว โอเคโอเค นี่แหละวัดใจละ มาตัวนี้อัปเกรด 8,000 รอแป๊บหนึ่งโดรนยังเต็มอยู่ยังไม่มีใครหลับ ยังไม่มีใครหลับน่าจะอุ่นใจได้อ่ะฮะไปละ2ตัว ที่เหลือก็เป็น toxic เลือดไม่ถึงล้านไม่เป็นไรอัปเกรดอันนี้ 8,000 อีก2 wave <laughs> อีก2 wave ยังไม่เจอบอสยังดีที่ยังมีเวลาหายใจในแต่ละ wave ถ้าวางข้างหน้าเนี่ยไม่ได้เลยนะ ออกมาปุ๊บโดนปั๊บ หลับแน่นอน เนี่ยฮะเริ่มโดนดึงพลังไปนะครับ ใช้ในแต่ละรอบก็ไม่มีปัญหาอันนี้10,000อัปเกรดไป เลเวลเต็ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ตัวฮะ ไททัน9ตัวนะครับเลเวลเต็ม นี่คือที่สุดของที่สุด สุดๆแล้ว เงิน2เท่า เดินทางช้าโอ้มียิงยิงมายิงยังไงก็ไม่หลับไม่หลับครับ โดรนชาร์จให้อยู่อีก2 wave เท่านั้น เอาอันนี้ออกแล้วกัน นะฮะแล้วก็วางเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ได้ไหม10ตัววางได้ครับ <laughs> อัปเกรดไปเลย โอเค10ตัวฮะขอแค่นายอย่าหลับสู้ให้เต็มที่อย่าหลับ โดนยังเต็มอยู่นะฮะยังไม่โดนดึงพลังงานแสดงว่าโอเคอยู่ โอเคมากๆด้วยเพราะว่าจะหมด wave แล้ว พลังยังเต็ม เอาละฮะและนี่คือ wave สุดท้ายใช่ไหม อัปเกรดไปเหลือขั้นหนึ่งยังไม่เต็ม แต่ wave สุดท้ายกำลังมา เริ่มจากใครเนี่ยกลิชโอเค แล้วก็ควอต แล้วก็ Massive Buzzsaw แล้วก็นักวิทยาศาสตร์นะฮะ รวมบอสนะครับนี่ Mutant Pumpkin โอ้ยที่เหลือคือแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย ล้านกว่าล้านกว่า2ล้านแล้วก็อันนี้เท่าไหร่800,000หรือว่า8ล้านเฮ้ย8ล้านนี่โอ้โหเลือด8ล้าน รีบจัดการเลยครับด่วนเลยตรงนี้ เลือด8ล้าน นักวิทยาศาสตร์ออกไป นักวิทยาศาสตร์ออก นักวิทยาศาสตร์ออก รู้ไหมฮะผมจะวาง Engineer เขาเรียกว่ากันเหนียว Engineer อัปเกรด นะฮะดักเอาไว้นั่นแหละดีมาก Engineer ดักทางเป็นตัวหลอกอัปเกรดไปเพื่อเงินเราเหลือ นี่ไงโดนทุบ ดึงเวลาไว้ดึงเวลาไว้ ดึงเวลาไว้ โดนยังเต็มอยู่พลังยังเต็ม เหลือ4ล้านโดนทุบไปตัวหนึ่ง โดนดึงพลังไปนิดนึง จัดการบอสก่อน3ล้าน3ล้านโดนพลังยังมีอยู่3ล้าน1ล้านเหลือตรงนี้อีก2ตัว อ่าฮะบอสไปแล้ว นักวิทยาศาสตร์กำลังจะตามไป และตัวสุดท้าย เย้